ก็ลูก
หนูล้างหน้ามาแล้ว
เออดีมาก
อาบแล้ว
เพิ่งล้างเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่ ขาวพอดีเดี๋ยวขึ้นเวทีมันจะลอย คือคำว่าขาวคือดูสว่างแต่ไม่ได้ขาว เดี๋ยวก็เหมือนน้องบอกว่าน้องที่ทำออก ดูเป็นปูพลาสเตอร์มันไม่ได้ดูเป็นแป้ง
กินไม่ได้เลยค่ะจนข้าวหมดเลยกิน ยังไม่เสร็จ
ว่าจะเอาลูกชิ้นมาแหละ กินด้วยแต่ว่า
กินก่อนไหม
บอกข้างบนลูก
หนูกินไปหมดเลย คอลลาเจนในบนเวทีก็เลยกลายเป็นแบบว่าดูสวยไม่ได้กินอะไรเลย ให้ก็แบบ มีตลอดเลย
นี่ขนาดแกไม่หลับตาแกยังแบบหัวโค้งเลย เฮ้ยจริงๆเขาหน้าหมอนมา นอนได้ไม่มีปัญหา
แต่หนูจะไม่ขึ้นกับโรงพยาบาล เพราะมันขึ้นเท่าไหร่ เพราะตอนนี้นั่ง
หรือว่าเรียนต่อไปเลย
แต่ไม่เป็นไร แบบว่าเราคือตอนแรกก็คือแบบ
ไม่กลัวอ้วนหัวทำไมเห็นที่กิน
คือนั่งยองๆนะ ไอ้คือ แล้วไปเจอความสวย
เราผ่านว่าเป็นรอย
แต่เราเป็นหน้า
คุยกันในกลุ่ม
แล้วตอนนั่งยองๆกำลังเข้าปาก
จะมีนั่งกินขนมก็คือหันมาดู
พอดีเลย
แต่กินครีมตัวเนื้อสวยขึ้น
แต่ว่าอันนี้มันก็ คือตอนแรกมันจะมีอะไร พอแบบว่า พอที่แก้มสีก็คือแบบ
ดีแล้วอีกหน่อยเรานั่นไปเราแต่งหน้าบ่อยไม่ดูแลตั้งแต่วันนี้นะ คนที่อยากทำงานไม่ไหวแล้ว
แต่ทำออกมาแล้วมันไม่สวยนะ มันจะออกส้มปะเจ๊
ไม่แม่แล้วแต่
แล้วแต่อันใช่ไหม
มันเคยมีคนเอาเข้ามาแล้วก็
เราไม่นิยมไงเรานิยมขาวแฟชั่นบ้านเราอะ
ส่วนใหญ่ซีรีส์เขาจะรู้กันมาที่เป็นทับ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม
เรื่อง
เออนางง่วงนางง่วง
มัน
อืม
โอ้ยหนูนึกว่าหนูจะไม่ง่วงอ่ะ
โอ้ยเรายังอายุน้อย นอนไม่พอก็เป็นอย่างนี้แหละ ตอนพี่เรียนมหาลัยนะ ถ้าพี่ไม่ได้นอน8 ชั่วโมงนะ
หลับในห้อง
โมโหมากเออไม่หลับในห้องพี่จะแบบด่ากราด เวลาแบบไปเรียนอะทุกคนเวลาคุยเอ้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้คือแบบพูดจาหาเรื่องมาทุกคนจะแบบเป็นอะไรอะทำไมพูดจาหาเรื่องอย่างเงี้ยแบบเป็นไรไม่ได้นอน หงุดหงิดมาก
และสรุปจะมีแฟนอะไรตอนนี้ กาวเลย คืออะไรครับ คืออะไร
กางเกงนางอะฮอตฮอต
ทาหน้าเช้าเย็น
เขาบอก
ให้นะ ขออนุญาตขายของนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวตอนมอบไปเดี๋ยวว่า นางงงกันว่าใช้ทำอะไรเดี๋ยวทาผิด
นี่ไงนี่ไง
ฟุตครีมทามือได้ทาข้อศอกได้ลดมาก
แต่ทาหน้านะจ๊ะ
ยกเว้นอะไรนะคะที่ครูบอก
ก็เมื่อกี้ซื้อไป สอง แล้วก็มี ไฮดราเซรั่มให้น้ำกับผิวนะคะคนไหนผิวแห้งก็ สามารถโปะบำรุงเข้าไปได้เลย แล้วก็มีสปา
ใช่นางแบบใช้กันนะตอนนี้
เป็น ใช่อันนี้เป็น body lotion after and care
มองต่ำลูกมองต่ำ
หลังอาบน้ำแล้วก็มีคอนซีลเลอร์แบบ cover all mix
แบบที่พวกพี่ใช้อะแต่ว่ามันเป็นแท่งใช้ง่ายกว่า
ตามน้ำ
ดีอะแบบจัดมาแต่ของต้องใช้ทั้งนั้น เจ็บบอกนะลูก
ค่ะ
cover all mix ง่ายทุกคน เดี๋ยวพี่ก็ลองใช้ ลองดูใช้
ว้าวเจ็บป่ะ
ไม่เจ็บค่ะแม่
ขอบคนที่เป็น
เอาน้ำชอบนี่ขี้เกียจอาบน้ำใช่ไหม
ใช้ที่เรา
อืม อืมแต่แค่คิดมันจะน่าที่
จะเลือกนิ้วเองเธอจะมาแย่งนิ้วฉัน
ของเรา มุก
ลงแล้ว
ลองสิจ้ะ
มุกไปไหนอะไม่เป็นไร
เฮ้ยเหม็นหรือเปล่า คนเท้าเหม็น คนเท้าเหม็นนะเละ ปัดเท้าออก
ปัดขาสิอย่าน้องออกนอกจากบ้านนี้ก็ไม่เหม็นแล้วค่ะ
น่าจะเบาๆเหมือนกันหมดผู้หญิงปล่อยเบาหมดเลยนะครับ
เอาเซ็ตแดงให้เสร็จ
ลงตัวอยู่ standby เข้ามา อ๋อก็คือทยอยได้ใช่ไหมไม่ต้องเอาหมดใช่ไหม มอสครับมอสคือไม่ต้องครบทุกคนก็ได้ใช่ไหมครับสลับดีก็ได้ใช่ไหม
คิ้วเธอฉันเห็นแล้วถือหน่อย <laughs> ไปเคลียร์ให้เขาเคลียร์
หายเลยใช่ไหมคะ
มันกลายเป็นมันดูเป็นฤาษี จริง
โอเค
ๆหน้าเธอจะ จืดเลยถ้าเธออยู่บน ลองถามผู้ใหญ่ก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
คุณพี่คะ ผมเปลี่ยนชุดอีก เอาได้
โอเคขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ต้องแต่งตัวก่อนไหมคะหรือว่า
แต่งตัวก่อนกินข้าวหิว
ยังค่ะ
กินข้าวก่อนไหมเดี๋ยวค่อยมาแต่งก็ได้
ทันไหมคะ ทันใช่ไหมคะ
ทันกินข้าว